ผู้มีบุญทุกคน
มีพุทธพจน์บทหนึ่งว่ามาตาปิตุอุปฐานัง เอตมังคลมุตตมัง การบำรุงมารดาบิดาถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ดอกเตอร์ จันเพ็ญล้อจักรชัย เมื่อคุณแม่ประมวลยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ดูแลโดยตลอด เอาใจใส่ตลอด สมกับเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นผู้ นามว่ากัลยาณมิตร ผู้มีอุปนิสัยดี มีความงดงาม ผู้เข้าถึงธรรมใจใส ดอกเตอร์จันเพ็ญท่านใจใส ดอกเตอร์ดอกเตอร์จันเพ็ญท่านใจงาม เป็นที่รับรู้กันอ๋อ ดอกเตอร์จันเพ็ญคนนี้ อัธยาศัยดี เรียบร้อยดูดีโดยประการทั้งปวง งานบุญที่ไหน ก็มักจะเห็นท่านที่นั่น นั่งอยู่ข้างหน้าเสมอ นี่ไงดอกเตอร์จันเพ็ญล้อจักรชัย วันนี้ คุณแม่ของท่าน จากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว ได้รับประชุมเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อย น่าชื่นใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีบุตร มีหลานได้มีโอกาสบวชถวายชีวิตในพุทธศาสนา เอาบุญของการบวชให้กับคุณยายประมวล ย่าประมวล ซึ่งเป็นความตั้งใจจริงดังกล่าว ท่านดอกเตอร์จันเพ็ญท่านก็มีประสบการณ์ในชีวิตมากมายก่ายกองสำคัญที่สุด อยู่ในบุญ ในความใส ในความนิ่ง ทุกบุญท่านไม่เคยขาด ไม่เคยขาดสักบุญเดียว เป็นไปตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปรารภไว้ อย่าขาดบุญนะลูกนะ อย่าตกบุญนะลูกนะ อยู่ในบุญทุกบุญนะลูกนะ ปลื้มนะลูก มีความสุขนะลูก คิดว่าคุณย่าประมวล คุณยายประมวล ต้อง ได้รับ วิบากสมบัติในสุคติโลกสวรรค์เป็นแน่แท้ เพราะลูกของท่าน ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไปปฏิบัติธรรมที่ไหน ก็เอาบุญ มาให้คุณแม่เสมอ สมัยที่คุณแม่ ยังแข็งแรงอยู่ ท่านก็ ปฏิบัติธรรมเช่นนี้ เมื่อคุณแม่จากไปตามธรรมดาของสังขารแล้ว ลูกก็ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม แล้วก็ส่งบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ บุญอย่างนี้เขาเรียกว่าบุญสมทบทุน บุญต้นทุนเป็นบุญที่คุณแม่ประมวลท่านทำเอาไว้เอง บุญเพิ่มทุน บุญที่คุณแม่ประมวลลูก ฝากลูกบ้างหลานบ้าง ทำไปเขาเรียกบุญเพิ่มทุน แต่บุญอย่างนี้เป็นบุญสมทบทุน ไม่ว่าจะเป็น บุตรธิดาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรก็ดี ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ดี ทำไปให้ อย่างนี้เขาเรียกว่าบุญสมทบทุน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการสร้างทักษิณานุปทาน ผลบุญไปให้กับคุณแม่ประมวล สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโยนิจัง สมหวังดังคิดจ้า